เบสอินเทอร์เน็ตเข้าที่หนึ่ง มาไม่ใช่โลมลันยูไนเต็ดเข้าที่สอง ขอแสดงความเสียใจกับมาดามผู้ด้วย โอเคครับพี่นพขอบคุณมากครับแม่ก็ต้องบอกว่าที่ส่งทีม เบสอินเทอร์เน็ตจับฉลากโลมลันจับฉลาก ต่อเลยครับ ซ่อนจับฉลากเลยครับคุณพี่จ๋าเดินกลับมาจับฉลากอีกทีนึง
สอง จับเลย
อ๋อให้พี่เนตรใช่ไหม พี่เนตรพี่เนตรพี่เนตร
เอา
จับฉลากต่อ จับฉลากต่อ รอบต่อไปครับ โอ้
นักกีฬาครับคู่นี้ครับสร้อยแหวนนาฬิกาข้อมือและแบนต่างหู กรรมการเขาบอกว่าให้ประกาศครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายแล้วถ้าเขาเห็นในสนามโดนใบเหลืองแล้วนะครับเขาจะไม่เตือนพวกคุณแล้วนะครับ ถ้าเขาเห็นนะ ถ้าเขาไม่เห็นผมก็ไม่รู้ถ้าเขาไม่เห็นก็คือก็ไม่โดนนะแต่ถ้าเขาเห็นเมื่อไหร่ก็คือโดน นะครับเพราะฉะนั้นก็ดูแลตัวเองเอานะครับผู้จัดการทีมถ้าไม่อยากเสียตังค์นะครับก็ให้ลูกน้องถอดออก ไม่ต้องไปบอกมันก็ต้องรู้ ว่าเขาห้ามใส่ มันก็ต้องรู้อยู่แล้ว ไอ้พวกสายสิญจน์อะไรพวกนี้ข้อมือเนี่ยโอเคผมอนุโลมนะบางทีมีบวชมั่งอะไรมั่งทำบุญมามั่งสายสิญจน์ไม่เป็นไร นะครับถ้าเป็นกำไรข้อมืออื่นๆเนี่ยนะครับเขาก็ต้องถอดอยู่แล้วนะครับ โอ้ย ไม่สองตัวสามตัวว่า
ประกาศ เบสอินเทอร์เน็ตจับฉลากเข้ารอบที่1แล้วจับฉลากต่อในรอบ16ทีมได้หมายเลข2เตะสนาม1ส่วนทางด้านโลมลันจับฉลากเข้ารอบมาเป็นที่2จับฉลากในรอบ16จับได้หมายเลข4สนาม2โอเคตามนี้นะครับ โอเค
เอามาดูกันต่อครับระวังไอ้หนูระวังด้วย นี่ครับได้ฟาวครับ เข้าอันตรายระวังระวังกับพวกเราด้วยความเป็นห่วง ศิษย์หลวงพ่อปู่ครับก็จะบอกว่าจะเป็นนัดที่2ของเขาครับนัดแรกนี่แพ้ทางด้านของช่างตั้มจุดโทษแล้วก็จะบอกว่านี่ครับเป็นนัดแรกของห้างทองแม่ไนเอ็ก ที่โน้ไปแล้ว โอ้โหอ๋อผมไม่รู้เขาไปสนามโน้นมาขอโทษที แพ้โทษช่างตั้มมา โอเคถ้างั้นก็แปลว่านี่ครับศึกชิงดำต่างคนต่างแพ้จุดโทษมาเพราะฉะนั้นคู่นี้ใครชนะเข้ารอบใครแพ้ตกรอบ เพราะว่าสายนี้ช่างตั้มเข้ารอบไปแล้วชนะจุดโทษ2รอบผมขอโทษทีนะบางทีบางครั้งเนี่ยในเรื่องของข้อมูลอาจจะมีผิดพลาดบ้างครับเพราะว่านักกีฬาเนี่ยไปเตะ2สนามนะครับไปเตะสนาม2มาแล้วบางทีเราก็ไม่รู้ผลมาบ้างอะไรบ้างนะครับก็ต้องขออนุญาตประทานอภัยด้วย
โอเค
นี่ครับล่าสุดก็เคลียร์มาแล้วนะ
ให้อภัยไหม
ทั้ง 2ทีมก็แพ้จุดโทษช่างตั้มมาทั้งคู่ช่างตั้มเข้ารอบไปแล้วคู่นี้ครับใครชนะเข้าใครแพ้ตกนะจ๊ะโอเคขอบคุณมากครับ คู่ต่อไปครับ นักกีฬาครับเตรียมตัว standby ครับน้อง iPhone เจอกับทีมงานของลาดหลวงครับมาเช็คนักกีฬาที่กองอำนวยการได้เลยครับ มาเช็คนักกีฬามารับ wristband ครับคือเรามีแผงรูปนะครับก็เราจะแข่งขันได้เฉพาะนักกีฬาที่อยู่ในแผงรูปเท่านั้นนะครับ ก็มีฟาวล์อันตรายหน่อย เอาบอลมาตั้งครับ พร้อมแล้วครับ ก็ช่วยกันดูให้ดีครับกรรมการก็จะว่ามันมีเลยเส้นหลังเส้นครับถ้ามันฟาวหลังเส้นแล้วก็โยนไปเลยเส้นหรือก็ฟาวข้างนี้ จับบอลย้อนหลังมาเนี่ยบางทีบางครั้งเนี่ยมันก็ช้ากันไปเราก็ต้องวิเคราะห์วิจารณญาณเอาเองนะครับไปดูต่อครับให้ไหลนี้มาดูออกขวาปั๊มประตูกลางแล้วแถวสองตุ้มยังไม่ได้ครับแล้วครับเกมตกกลับให้ออกขวาทีมงานของสิทธิ์หลวงปู่ยกออกซ้ายมาแล้วครับเกมยาวเกินไป โดนดักเรียบร้อยครับทางด้านของเจ้าแฝดครับ มาที่ฟงธนทรัพย์ให้เอาธนฝากครับนี่ครับทีมงานของณเทมูซิ่งโอ้ซ้อมทุกวันครับมีนัดซ้อมทุกเย็นทุกวันครับ จิจี้มิสโน่ครับโอ้นี่ครับไอ้หนุ่มวัย40 บวกที่บอกว่ายังเล่นบอลได้สบายมากครับ เหินฟ้าเข้ามาครับก็ไปตั้งกันใหม่ครับดูทางของทีมงานนทีมูซิ่งครับให้ลายนี้มาก่อนบอกอะไรว่าแพ้ไม่ได้แล้วสัดซ้ายหูยยังอยู่อ้าวครับเกมต้องกลับขึ้นมาครับได้หรือเปล่าช้าเกินไปโดนดักไปแล้วม้วนมาหนึ่งรอบให้ขวาที่ทางของเบสบูไม่ถึงครับโดนดักเรียบร้อยครับ ขึ้นมาที่ทางของผู้รักษาประตูครับมาเนี่ยจะบอกว่าเตะทิ้งไปเลยครับบอลเปล่นมาหาไม่เจอครับเล่นอย่างเดียวพวกเราครับถ้าไม่มีนกหวีดนี่ก็เล่นอย่างเดียวตัวนี้มาแล้วก็ฟาว ผมประกาศให้อีกสัก2คู่นะนักกีฬาจะได้เตรียมตัวถูกนะครับจะได้มาเช็ครายชื่อนักกีฬากันนะครับคู่หน้าครับน้องไอโฟนครับเจอกับลาดหลวงแล้วก็บิ๊กแบร์ครับเจอกับน้องในตัดนะครับคู่ต่อไป สันฝานครับ SK ครับเตรียมตัวด้วยครับเดี๋ยวเจอกับธนของผู้ชนะคู่ที่7ในสาย F ใส่เอฟก็เป็นนี่ครับบิ๊กบอสครับ เป็นรถคาสไตครับโอ้นี่ครับมีหลายทีมนะเพราะว่าเอ้า เรียบร้อย เอาแล้วครับมานี่ขึ้นนำก่อนครับ1-0ครับทีมงานของนาทีมูซิ่งครับ ไม่ได้เลือกซะแล้วครับมานี่ครับทีมงานครับสิทธิ์หลวงพ่อปู่ครับเอ็กกับทีมงานของพี่หนึ่งวิริยะล่าสุดครับตกไปฝ่ายตามหลังแล้วครับ1 ตรง 1 ตรงครึ่งละ10 นาที2 ครึ่ง ไปไม่ได้มาอีกแล้วดูทัศน์ซ้ายซ้ายไม่ได้ครับมานี่มันเต็มไปหมดแล้วกับขวาใครดีขยับให้หน่อยหนูให้ขวามาครับจตุพรเจอขวาไปก่อนอย่ามาได้หัดซ้ายมาแล้วงานเข้าตุ้มโอ้โห อุ้ยจบด้วยการยิงในวันนี้ครับมานี่ครับบอกว่าเบียดชนะมาได้แถบซ้ายเปิดขึ้นมาแล้วก็น่าจะออกไปแล้วครับ อ้าวพลาดโอ้โห มา เล่นยากครับเป็นของหลังครับเกือบตาย ไปครับบอลได้เลยขึ้นมาครับดูกันต่อครับจังหวะนี้มาเตะมุมครับเล็งแล้วครับ ขอบคุณครับท่านกำนันครับสำหรับทะลุชิ้นเอาหมาแล้วครับผงวินลองเปิดหมาเข้ามือประตูครับโอ้นี่ครับต้องระวังครับต้องเล็งต้องรีบให้มาที่ธนกรจตุพรให้มาตรงกลางครับยกมาสวยเอาละครับธนกรตรงกลางใครดีมันใกล้ไปไอ้หนุ่มมันใกล้ไปหน่อยครับไม่ได้ครับจับมาเน้นๆโอ้ตัวเชื่อมเกมขึ้นมันน้อยไปหน่อยครับโอ้คานี่มาคนเดียวคานี่มาคนเดียวก็จะยิงยากหน่อยครับคืนมาที่ธนกรหลังครับมาให้ออกขวา โอ้โหยังไม่ได้ครับทางด้านของศิลปปูครับโดนดักแล้วครับให้ทางตรงกลางมาดูฝาคืนไปก่อนครับ โอ้ยังได้เลยขึ้นมาครับนี่ครับยังไปดูต่อถึงหรือเปล่าระวังกันด้วย50-50ยังได้ยังก่อนนะจ๊ะเปิดให้มาคืนไปที่ธนไปข้างหลังครับเจ้าของเบอร์เสื้อ95ครับ นี่ก็ต้องมาไล่เบอร์ให้ตรงด้วยพวกเราครับแล้วก็ เรียบร้อย อย่างที่แจ้งไปแล้วนะครับว่าคู่นี้ นี่นะครับคู่นี้ก็เป็นศึกชิงดำนะครับใครชนะเข้าใครแพ้ตก คู่ต่อไปมาแล้วครับเชิญครับมาเช็คตัวนักกีฬาได้เลยครับน้องไอโฟนครับลาดหลวงครับแล้วก็ทีมงานของบิ๊กแบร์ครับลานิวรับสร้างบ้านครับเจอกับน้องไนตัดครับ มาครับขวาครับเบ็ดบูไปที่ตะแฝกครับนี่ครับเบ็ดบูมาแล้วครับดูเบ็ดบูมาแล้วเปิดติด ไม่ได้ครับเจาะตามช่องให้มาทีครับโยกซ้ายโดนดักเรียบร้อยเอาครับนี่ครับสิทธิ์ลงพระปูเกมที่จะตกเข้ามาพาหนีไปก่อนอย่าไปไม่ได้จี้ตัวนี้มาแล้วบังไปก่อนตัวนี้มาครับโอ้สปินบอลครับมานี่ครับตะนองผักเขาหลังครับใจเย็นกันไอ้นม โอเคได้ฟาวครับ ไปเล่นได้ครับในแดนของเราครับ
โอเคขอบคุณท่านกำนันไกด์
ครับผม
ที่ นำลูกชิ้นมา ขอบคุณทางด้านทีมงานช่างตั้ม FC
ครับ
ที่วันนี้ไม่ต้องใช้เงินของผู้บรรยายแล้วค่าข้าว
ทำไมอ่ะ
ก็มีข้าวให้กิน
โธ่ สมอยู่ไหนเนี่ย
<laughs> ซุ้มอยู่นู่น
โอ้ อ๋อที่ทำโรงครัวโน่นใช่ไหม
ใช่โอ้โห
โอ้เห็นมาตั้งแต่เช้าแล้ว
ดูดิเป็นไงเดินไปแค่นั้นแค่เดินไปแค่นั้นแหละ
ได้กินแล้ว
โอ้โหต้องบอกว่าของกินไม่ต้องห่วงครับพื้นที่นครปฐมนี่
เพียบ
มีแต่ผู้ใหญ่ใจดี ขอบคุณทุกทีมงานเลย
ครับผม
โดยเฉพาะพี่หนึ่งวิริยะที่เอาบ๊วยมาให้กิน
บวยเขาให้ใคร
ให้แฟนแมนยู <laughs> แหมเข้าใจเอาบ๊วยมา
เอาบวยมาฝาก
สกอร์เท่าไหร่พี่ตั้ม
1-1 ครับ
เฮ้ยจริงดิ
ยิงทองแท้
เอาครับเดี๋ยวมาดูครับทีมงานของห้างทองแม่ไน เอ็กกันตนานาทีหมูซิ่งวันนี้ต้องมาเจอกับศิษย์หลวงพ่อปู่เอ็ก คนวิริยะครับนี่แหละครับมาต้องบอกว่าคู่นี้ถ้ามีผลไหมพี่ตั้ม
โอ้คู่นี้ใครชนะเข้าใครแพ้ตก
เฮ้ย
เพราะว่าต่างคนต่างแพ้จุดโทษมา
โอ้โหเอาละ
สายเดียวกับช่างตั้มไง
อ๋อ
นี่ ช่างตั้มชนะจุดโทษ2 นัดไปแล้วไง
ถูกต้องแล้วเข้ารอบที่หนึ่งจับฉลากเป็นที่เรียบร้อย โอเคพักผ่อนได้เลย
ครับ
เดี๋ยวมาดูคู่นี้ครับว่าใครจะได้ไปต่อครับมาทีมงานของห้างทองแม่ไนให้มาที่กิษณพงษ์ไม้แก้วยกมา ไม่ผ่านครับทีมงานของศิษย์หลวงพ่อปู่
โอ้โหนี่ดักมาสวยโอ้โหแล้วก้าวยาวจัดมาแล้ว
ฮ่า
ยอมผมยอม
เฮียแล้วก็
ผมต้องยอม โอ้ไม่มีทางเลือก
โอ้โห ใบแดงแรกมาแล้ว
โอ้เจ้าตัวรู้เลยครับว่านี่ครับตัวสุดท้ายแล้วครับ
เดินออกเลย
โอ้ผมทำเพื่อทีมครับ
ถูกต้อง
นี่ครับดีกว่าอาจจะทำแบบนี้โดนยิงแน่นอนครับ
ถ้าหลุดไปมีโอกาสที่เสียประตูเยอะ
นี่ครับขอบคุณมากน้องชายครับเจ้าตัวรู้ตัวครับ
ยอมรับแต่โดยดี
ขอบคุณมากครับ
นี่เขาเรียกว่ามืออาชีพครับสปิริตยอดเยี่ยม
ของแท้
เอาครับเดี๋ยวมาดูครับฟรีคิกจังหวะนี้ครับตัวผู้เล่นมากกว่า1คน
ครับ
สำหรับทางด้านทีมงานของศิษย์หลวงพ่อปู่ครับ เอ็กกับทางด้านคนวิริยะ เอาครับฟรีคิกจังหวะนี้ครับระยะน่ารักน่าลุ้นเลยทีเดียวครับยืนอยู่ที่บอลครับผู้เล่นหมายเลข 95 ขออนุญาตดูบัตรชื่อสักครู่
นี่ครับกรรมการแจ้งมาว่าทดเวลา1 นาที
อ่าฮะ
โอเคครับไปตรงนี้มาก่อนครับลุยต่อครับช่วงทดเวลาเป้าไปหูย แม่เกือบได้ครับจังหวะนี้มาครับดีว่าบอลมาออกข้างซะก่อนครับเลยครับตรงนี้ครับมาเลยจุดเยอะไป
โอเค ขอบคุณอาจารย์พุทธศิลป์มาก
โอเค
ออกมาที่กฤษณะพงษ์ไม้แก้วบิดแล้วบางครับมาอะไรอย่างนี้ฟาวเสียแล้ว
นี่ โอเค ขอบคุณมากครับไปดูต่อครับช่วงทดเวลาแล้วครับเดี๋ยวอีก10 นาทีครับวันหลังค่อยว่ากัน
อ่ะ
มาที่ประตูอย่างทางของนี่ครับมงคล
มงคลจอยสีดาครับให้มาที่ซ้ายดุกดิกครับท็อปทิติดิดแพ้แล้วกฤษณะทร
เฮ้ย
กฤษณะทร
โอ้ยังไม่ได้ครับโอกาสยังไม่มีครับโดนสเก็ตบอลที่มาก่อนครับเร็วหน่อยจะหมดเวลาแล้วครับช่วงทดเวลา1 นาที
เอาแล้วก็จังหวะนี้ครับโดนจิ้มทิ้งหลุดออกข้างไปครับยังคงได้เป็นบอลทุ่มของทางด้านทีมงานห้างทองแม่ไนเอ็กเทปใหม่เสียยุ่นเอ็กทองเบิ้มคอกซิ่งบายนาทีหมูซิ่ง
หมดเวลาดีกว่าครับ
โอเค
น้อง iPhone กับลาดหลวง นะครับน้อง iPhone กับลาดหลวงนะครับต่อจากคู่นี้แล้วก็บิ๊กแบร์กับน้องในตัดคู่ต่อไปนะครับ แล้วก็สันฟาน SK ส่วนคู่โน้นนะครับเขาน่าจะไปเตะสนาม2อยู่ผลออกมายังไงยังไม่รู้เหมือนกันครับยังไม่ได้แจ้งเข้ามาครับ พักกินน้ำให้ไวครับเดี๋ยวกลับไปลุยต่อครับลูกพี่ลองเร่งมอนิเตอร์ให้ผมอีกหน่อยลูกพี่ เครื่องเสียงลูกพี่เร่งมอนิเตอร์ให้ผมอีกหน่อย ลองเร่งให้หน่อยนะ เร่งให้ผมอีกหน่อย ผมใช้สองฝั่งบิดไปสองฝั่ง ตู้ใหญ่ไม่เป็นไรลูกพี่ตู้ใหญ่พอเดี๋ยวผมเร่งตรงนี้เอาผมฟังตรงนี้ เชิญนักกีฬาครับ ไปเลยครับชมต่อครับครึ่งเวลาหลังครับไปผู้ชมครับก็ร้านค้าและขายอยู่ตรงนี้นะทางด้านของ FC ครับมาทีมงานของสโมเบตจากเมืองการครับยกแถวมาเลยครับ โอ้เล่นฟุตบอลอย่างทีอย่างเดียวเนี่ยเราประกาศเยอะไม่ได้เรามีไลฟ์สด มานักกีฬาครับเชิญครับโอ้โหแล้วนี่ครับตัวน้อยฝ่าหนึ่งตัวผู้เล่นครับสถานการณ์ที่เสมอกันอยู่ ครับ1-1ครับ นักกีฬาครับพร้อมแล้วเต็มตัวได้เลยครับ เนี่ย ลูกพี่เขาสอนเรามาถ้าเราอยากให้เสียงเราแหลมให้ดันขึ้นบน ถ้าเราอยากให้เสียงเราทุ้มให้ดันลงล่าง นี่ลูกพี่เขาสอนมาการใช้ไมค์เพราะไมค์เขามีสองระดับ มีสองเสียงให้ทุ้มหน่อยกับให้แหลมหน่อยแต่ผมต้องแหลมเพราะเสียงผมแหบไปครับดูต่อครับเอาละครับที่เสมอก็อยู่ครับมาต้องบอกว่าลูกเดียวลูกนี้อาจจะเป็นประตูแล้วก็ทำให้ทีมนั้นขึ้นนำแล้วก็ชนะได้จบในการเข้ารอบเลยครับ นี่ครับโอ้โหเยอะฝ่าก็ต้องวางแผนตัวน้อยฝ่าก็ต้องวางแผนเช่นเดียวกัน มาแล้วครับนี่ครับเกมลุยต่อครับที่ตรงกลางแถว2จับมาให้ออกฝาเน้นๆประตูแถว2มาแล้วตูมโอ้โห ปาดยกทีมมาก่อนครับ บอลข้างครับโอ้นี่ครับมาต้องบอกว่าขาฝั่งมาเลยครับไอ้หนุ่มหน้ามนคนกาญจนบุรีครับ วัชรพงศ์บุญชู นี่ครับพี่โบ๊ทให้ทางซ้ายตั้งกันใหม่ครับที่ต้องไปเขาหลังครับโอ้ตอนแรกตอนที่ตามหลังเนี่ยขึ้นไปเล่นในแผงกองหน้าเลยนะโอ้แต่วันนี้ครับมาทีมงานสิบปูบอกว่าไม่ได้พี่ถ้าพี่ขึ้นไปหน้ากองหลังมันไม่มีเกมต้องกลับโอ้โหไม่ผ่านครับไปทีครับเข้าซ้ายแล้วเข้าซ้ายสัตว์ไม้โอ้โห เรียบร้อย โอ้โหนี่ต้องบอกว่ายิงไกลครับครึ่งสนามครับตอนนี้ครับ โอ้โหบอลนี่ต้องบอกว่าเข้ามุมดิ่งเลยครับ กับฝั่งเราครับเขาจะเล่นแล้วครับ โอ้โหนี่ต้องบอกว่า ลูกนี้ครับ เข้ามุมดิ่งเลยเรียบร้อยครับเอาครับขึ้นนำครับกรรมการครับอย่าลืมครับเราผมตกลงไปแล้วกรรมการทุกคนทุกคู่ที่ตัดสินฝั่งโน้น อาจารย์วัดเดี๋ยวว่างๆอาจารย์ใส่สกอร์บอร์ดเลยนะโอเคขอบคุณมากเอาที่อาจารย์ว่างก่อนไม่เป็นไรนี่ครับช่วยรับผิดชอบให้ผมด้วยขอบคุณมากครับเอาครับมานี่ครับลุยต่อครับทางด้านของมงคลให้ที่ทางด้านของนี่ครับท็อปทิติทางด้านของสายดุกดิกท็อปทิติมาแล้วโอเคครับอ้าวลั่นครับไม่ได้เกมจะตกกลับเข้ามาครับไม่ถึงครับมาที่แบ็คหลังที่ธนจตุพรออกซ้ายครับ โอ้นี่ครับตัวมันน้อยกว่าหนึ่งตำแหน่งครับมันก็ต้องปรับระบบในเรื่องของการเล่น มาครับให้ทางด้านของตรงกลางครับไปดูกันต่อซ้ายหรือเปล่าครับมีไข่ซัดลูกนี้ ทัดบอลครับจังหวะนี้มาครับเตะมุมครับฝั่งโน้นครับ เปลี่ยนตัวตรงกลางครับนี่ครับมาครับส่งกองหน้าตัวใหม่ครับทางด้านของสีเผือก ฝั่งโน้นฝั่งโน้นครับ ไปพร้อมครับเชิญครับ พร้อมแล้วเล่นได้เลยครับมานี่เพราะว่าพวกคุณนำอยู่ครับอย่าช้าเกินไปแต่ว่าความเห็นของกรรมการอาจจะไม่ตรงกับเราก็ได้ครับปังใส่หุ้ยเซฟหุ้ยเอาครับเอ็มต้องกลับมาเบสบูไปที่ทางสีเผือกยกให้ถึงมาก่อนเบสบูมาแล้วก็ตะแฝดครับได้ไหมขอฝางสนามโอ้โห ไม่ถึงครับมานี่เผลอไม่ได้พลาดไม่ได้ครับมาเพราะว่าเกมตกกลับเกือบไปแล้วครับให้ขึ้นมาแผงก้นหลังครับจตุพรไปที่จตุพรยกเข้าฟังแล้วก็ติดบล็อกจากนี้มาหลุดออกหลังไป จะได้เลนจากธนาของ เห็นแบกขึ้นมาครับคู่ต่อไปพร้อมแล้วใช่ไหมอาจารย์คนมองครับคู่ต่อไปก็เช็คแล้วใช่ไหมครับ อ้าวยังครับจะจบคู่แล้วครับ น้องไอโฟนครับลาดหลวงครับอยู่ไหนครับ เผื่อบางทีพวกเราไม่รู้ว่าเขาต้องเรียกนักกีฬามาเช็ครายงานตัวรับ wristband นะครับ นี่นะครับเราไม่ได้ส่งแผงรูปคืนไปนะครับเรามีแผงรูปเพราะฉะนั้นใครที่ไม่มีหน้าตาในแผงรูปนี่เขาไม่ให้ลงนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องมาเช็คก่อนนักกีฬาครับ เผื่อบางทีไปชวนพวกมาและพวกเนี่ยไม่ได้ส่งในแผงรูปเขาไม่ให้เล่นนะครับเพราะฉะนั้นก็มาเช็คนักกีฬาด้วยนะครับ โต๊ะอยู่ในเต็นท์กองอำนวยการนี่นะครับโต๊ะเจ้าที่ ดูแลฝ่ายเอกสารนะครับ อยู่ในเต็นท์กองอำนวยการครับทีมงานครับน้องไอโฟนครับลัดหลวงครับ น้องไอโฟนครับมาหมดทีมเลยน้องไปโน่นโต๊ะโน้นครับ มาได้เลยน้องมาได้เลยครับน้องไอโฟนครับ ลาดหลวงครับ หรือว่าลาดหลวงอยู่สนาม2หรือเปล่า ลาดหลวงอ๋อฝั่งโน้นเหรอ ลาดหลวงยกมือหน่อยโอเคครับโอเคเดี๋ยวมาเช็คหลักฐานนะครับต่อคู่นี้นะเดี๋ยวต่อคู่นี้นี่จะหมดเวลาแล้วนะครับยังไม่ได้ เช็คหลักฐานมารับ wristband ครับ สร้อยแหวนนาฬิกาข้อมือ wristband ต่างหูถอดรอไว้เลยครับ เก็บไว้ ได้เลยครับ
ช่วย เดี๋ยวรถเนี่ยต้องขยับออกจากในเต็นท์อีกเพราะว่าเขาเอาไว้เป็นคนนั่งรถ
เอารถออกเอาคนไว้ ไปดูต่อครับโอ้ต้องบอกว่าอีกถ้าอีกเม็ดหนึ่งไม่ได้แล้วนะอีกเม็ดหนึ่งลำบากแล้วนะโอ้โหดึงได้สวยสั้นไปโอ้โห อุ้ยชนคานครับโอ้ยังไม่ได้ครับแม่นี่ครับนาทีหมูซิงก็ต้องใช้แผนนี้ก็ต้องแลกขึ้นมาครับก็ต้องสู้ด้วย ไม่สู้ไม่ได้ครับเพราะต้องการอย่างน้อยหนึ่งประตูไปครับตรงกลางครับมาที่แผงหลังครับโอ้โหตีปิดเกมครับ
โอเค
โอ้นี่ต้องบอกว่าตีปิดเกมให้มาดูทัศน์ฝ่าเปิดไหลนี่มาระวังด้วยหมุนหนึ่งรอบหมุนหนึ่งรอบจะไปแล้วโอเคตัวนี้มาแล้วก็ได้ฟาว
โอเคครับแม่พุทธศิลป์ครับแม่ชี้เป็น จุดเกิดเหตุและตอนนี้ไม่มีทางเลือกแล้วครับสำหรับทางด้านห้างทองแม่ไน ต้องตี power play แล้วนะครับแบบนี้ครับ สกอร์ตามหลังด้วยครับลูกเดียวเท่านั้นครับ ก็ต้องบอกว่าแพ้นะไม่ได้ไปต่อผู้ชนะเท่านั้นครับที่จะได้ไปต่อครับในคู่นี้ ศิษย์หลวงพ่อปู่ครับยกเปลี่ยนแกนออกทางด้านฝั่งซ้ายเลยครับ นี่ครับซ้ายสุดน่าศิษย์หลวงพ่อปู่ให้มาที่จตุพรครับบารมี ย้อนคืนกลับมาที่เซนเตอร์แบ็กครับตัวสุดท้ายครับอย่างทางด้านชัยพัฒน์ครับนี่ครับสุรีบานแจม และไม่ผ่านทางด้านท็อปทิติซ้ายดุกดิกครับของทางด้านห้างทองออกมาที่มารุตสุกมาหรือว่าสีแล้วก็สีเผือกใส่ขวา หลุดออกหลังไป
โอเคมาแล้วครับมาได้เลยครับคู่ต่อไปครับเดี๋ยวจะได้เช็คตัวนักกีฬากัน สร้อยแหวนนาฬิกาข้อมือลิปแบนต่างหูนี่พวกเราก็ถอดรอไว้เลยนะครับเพราะว่าล่าสุดเนี่ยผมคุยกับกรรมการรอบที่3ในสนามนี้เขาจะไม่เตือนเราแล้วนะครับ
ครับ
จะบอกว่าผมไม่ได้ยินผมไม่รู้ก็แล้วรับผิดชอบทีมเอา200ครับใบเหลืองครับ จบข่าวครับ
ฟาว
โอเค เล่นเลยในเดนเราสามารถเล่นเร็วได้ครับไปลุยต่อครับมันแค่ลูกเดียวเท่านั้นครับมาฟันหนึ่งตำแหน่งก็ถือว่าไม่เยอะพอสู้ได้
ถูก
มันไม่ได้เยอะอะไรลูกคนเดียวพอไหวอยู่
เอาครับเราเดินต่อมาครับมายังไม่ได้ครับแล้วท็อปทิติมาแล้วซ้ายดุกดิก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 แล้วก็หลุดออกหลังไป
นี่ครับไม่ได้จบด้วยการยิงตรงนี้มาเพราะเขาจะได้แค่เตะมุมเท่านั้นครับเอาละครับนี่ครับเตะมุมตรงนี้บอกก็สั่งเติมเลยไม่ต้องไปห่วงแล้วไปเพราะว่าเพมาแล้วครับทางของนี่ครับทีมงานของนาทีมูซิ่ง นี่ครับเพราะว่าเพมาแล้วครับดูเอาซ้ายตรงนี้มาแตะนิดเดียวโอเคสวยเพกไหนดูซ้ายมาทางของสีเผือกแหวกสองคนสีเผือกไม่ได้ตรงนี้มาลุยต่ออยู่ซ้ายซ้ายก่อน
ไอ้เหี้ยไม่ได้
ชนเสา
เหลือจะเชื่อ
เอาครับเล่นเลยครับดูต่อครับมาพวกฝาอย่าเพิ่งตัดไอ้น้องเว้ยเปิดข้างในไม่ถึงทั้งสองที่ทางของสีเผือกสีเผือกยกออกขวาทันหรือเปล่าวะเนี่ย
ทันอยู่
โอ้ยังได้ครับแต่ลอดดาวตัวนี้มาแล้วก็หลุดออก
ออก
หลังไป
นี่แหละครับก็ต้องตีเพแล้วเพต้องแลกกับการเสียประตูเอาครับจะประสบความสำเร็จหรือไม่ครับสำหรับทางด้านห้างทองแม่นายยกมาแล้วสุดท้ายยังได้อยู่ครับห้างทองแม่นายครับแม่ย้อนคืนกลับมาที่เจ้าเสือสาตาให้มาไม่ดีแล้วเจ้านี้ยังขโมยกลับมาได้สีเผือกเข้าขวาแล้วก็
เฮ้ย
เฮ้ย
อุ้ยข้ามคานเนี่ยตรงนี้มาเกือบไปแล้วครับแม่นี่บอกว่าแล้วลูกเดียวนี่มันจะไม่อุ่นใจ
ยัง
โอ้กรรมการบอกว่าเก็บบอลเร็วๆหน่อยไม่อยากจะทดเวลาเยอะ คือข้างในนี่เราไม่มีเด็กเก็บบอลให้นะครับ นี่ครับทีมที่ตามหลังก็ไปเก็บเอาเร็วๆเอาทีมที่นำหน้านะครับทั้งก็เก็บเร็วหน่อย
อ่าฮะ
ถ้าไม่อยากจะให้ทดเวลาเยอะ
ถูก
นี่ครับเพราะว่าเรามีตะข่ายกันอยู่เด็กเก็บบอลเราไม่มี
อ่าฮะ
ถ้าออกนอกเขตเดี๋ยวเราเก็บให้
อ่าฮะ
รู้เรื่องครับลุยต่อครับเอาละครับเกมบุกที่เยอะขึ้นเหลือเกินครับทีมงานของนาทีหมูซิ่ง
อ่า
นี่ครับนาทีหมูซิ่งครับออกซ้ายออกขวาไปไม่ได้ออกซ้ายเตะขึ้นมาครับจะมาตั้งกันใหม่โอ้ต้องระวังด้วยครับขอเป้งเดียวขยับซ้ายขยับขวาเปิดมาแล้วโกม
แล้ว เฮ้ย
เฮ้ย
ยังอยู่
โอ้โหอะไรวะเนี่ย
แล้วจะโดนสวนแล้วครับจังหวะนี้ครับมาท็อปเอ้ยพี่ตามมงโชว์โอ้โหไม่มงโชว์วะ
ขอโทษทีไปไกลหน่อย
โอ้โหไม่มงโชว์
จะพักอกก็ดีเมื่อกี้นี้
โอ้โหเหลือจะเชื่อจะพักอกเฉย ยังคงได้เป็นบอลทุ่มครับสำหรับทางด้านนี่แหละครับวีรวัฒน์ราธา
โอ้วีรวัฒน์ลาธาครับนี่ครับยกออกขวาตรงนี้มาอุ้ย
โอเค
โอ้โทษโทษ
สีเผือกบอกโทษทีไว้ให้วัยรุ่นโอเครู้เรื่อง
โทษทีเพื่อนโทษที ขายาวเท่ากันมันพวดไปหน่อย
รู้จักกันเป็นอย่างดี
ขามันยาวไปหน่อยมันพวด
นี่แหละครับมาทีมงานของศิษย์หลวงพ่อปู่แอนพี่หนึ่งวิริยะ นี่ครับตอนนี้กลุ่มสถานการณ์ได้เปรียบอยู่1ตุงและตัวผู้เล่นมากกว่า1คนและเจ้านี้ครับโดนทางด้านห้างทองแม่ไนก็ตัดกลับมาแม่ต้องบอกว่ายังทำเร็วไม่ได้ครับเพราะตัวผู้เล่นมันน้อยกว่าครับโอ้โหแล้วดูจตุพรบารมีดิแล้วให้มาจังหวะนี้
นี่ครับโอ้โห
โอ้โหช้าไปก่อนครับแม
โธ่
่
ช้าไป2 ก้าวโดนดักแล้วเอาละครับเกมจะโตกลับเล่นให้ดีเล่นให้ไวให้ตรงนี้มาที่ทางสีเผือกโดนดักอีกแล้วครับโอ้ยังไม่ได้ยินครับมาครับเพลงตรงกลางวิรวัฒน์ลาธา บอลได้ทดเวลา1 นาที
ช่วงท้ายแล้วครับมาครึ่งละ10 นาทีเท่านั้น เอาครับช่วงท้ายๆแล้วครับมา1 นาทีสุดท้ายจะได้คืนหรือไม่และเจ้านี้ครับเข้าทางห้างทองสุดท้ายบอลลั่นหลุดออกข้างไปครับ
เอ้ยช่างก๊อฟว่าต้องถอยหลังหน่อยแล้วว่าเดี๋ยวเขาเหยียบเอาใกล้เส้นแมง
ร้อนป่ะช่างก๊อฟร้อนไหมไม่ร้อนหรอ
ช่างคนอื่นเขาก็ใส่หมวกนะ
ช่างก๊อฟอ่ะ
โอ้ยมันอึดดีว่ะ
กูว่าช่างต๊อปต้องมีเติมมาเชื่อดิ
ว่า
มีเติมไหมเอาจริงๆเลย
เฮ้ย
ไม่มีป่ะโอเค
น้ำท่อมเอาไหมน้ำท่อมเอาไหม
เอาไหมไม่เอาไม่เอา
ไม่เอา บุหรี่สักมวนไหม
ไม่เอาไม่เอา เขียวเขียวอย่างเดียวเลย <laughs> โอเคเดินต่อครับไปวรวิทย์เบนพอด
โอเคครับวรวิทย์เบญจภาสครับมากับเจ้าโบ๊ทเนี่ยครับคู่กันจับมาดูตะปาดตรงนี้มาแล้วก็หลุดออกข้างไป
ได้เป็นบอลทุ่มครับอีกหนึ่งเฮือกครับตอนนี้ครับเฮียเหลงสั่งเดินบุกแล้วสั่งเดินหนักแล้วเอาไว้จะไปต่อหรือพอซ้ำนี่
นี่ครับไปต่อหรือพอซ้ำนี้ครับแค่ลูกเดียวเท่านั้นครับแล้วก็ไปลุ้นจุดโทษเอา
อ่าฮะ
จุดโทษเนี่ยไม่มีใครได้เปรียบแล้ว
แล้วก็
หมด
เว
ลา
โอ้โหแล้วก็เป็นทางด้านทีมงานของศิษย์หลวงพ่อปู่แอนพี่หนึ่งวิริยะ
ครับ
ที่ได้ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปในฐานะอันดับ2นะถูกไหม
ถูกต้อง
ถูกปะเข้าอันดับ2 ถูกปะ
เดี๋ยวมาจับฉลากได้เลย